The right heroes could make all the difference.
ชิบหายแล้วแล้วไม่มีใครอยากเล่นแทงอะ
น้องหลามเลย
เชี่ย skin เท่ดีแล้ว โอ้
ไอ้โก้ซื้อ skin แล้วเหรอ
ดาวน์โหลด เออ
อ๋อ
มัน100 บาท100 บาท
อ๋อ
เสียตังค์แล้วเรียบร้อย
มันเป็นของ มันเป็นของ battle pass มันเป็นของ battle pass มันของ battle pass mark เฮล่าไว้ก่อนนะ ตอนนี้เฮล่าไม่รู้อยู่ไหน
เฮลาโล
ไปเข้าโมเข้าโมมันสไปเดอร์แมนสไปเดอร์เข้าโมนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยสไปเดอร์แมนออกสไปเดอร์แมนออกโล
เออสวย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะ double kill
ถึงไหมเนี่ย
โอ้
กูกดทำไมวะนะอันติ
กูไม่รู้ แต่กูแลก
อุ้ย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 
เฮ้ยสวยปะ
ฮัลโหล
มันตีมันตีมันตี
ใครจะตายวะน่ะ
เออ มาแล้ว เฮลผมเฮลผม
วาย
เออไอ้ชนะละ
ยามยามยาม โดนกูเด็กอีก
โอ้ย น่าไม่ overtime โอเค
โอ้ยน้ำลายหมด
ตายหนึ่ง ได้ปะบอกเข้าไป
ได้
ใส่เพื่อน
โอ้เกือบไปละ อุ้ย
โอ้ยน้ำน้ำกูโดนน้ำกูโดนน้ำ
bye bye
น้ำเหี้ย
เออ
ใช่ เฮ้ย ต่อก็ เฮ้ยตายสวยเฮีย
พ่อมึงอะ พ่อมึงอะไอสัตว์เกือบแล้ว
สวยก็
โอ้โห เกือบตาย ไม่ตายเวลา15 นาที
โอ้โหจริงเหรอ
อืม
เหมือนโอวันเลยดิ
เฮ้ยใกล้ละ ใกล้แล้วไอ้ชี่
ใจ
มันใกล้แล้ว
มันใกล้แล้ว มันใกล้ถึงความฝันละ
แล้วถ้ากูฆ่ากูก็หลุดอีกอะ
เราเลิกเล่นแล้วพอแล้ว
อักโล
โอ้ยกูทำ damage ได้แค่นี้
โอ้ย
เพราะกูแหลก
ตายแล้วเหรอ อุ้ยไอ้ โอ้เจ็บฮอก ฮอกก็ทำกันอย่างนี้
อู้สวย
ร้อย
Don't let anything stand in your way.
<laughs> คือมึงจำกูได้เหรอ
กับโมโต้เลย
วิ แม่งเล็งเลยอ่ะโอ้ my god หรือว่ากูโดนไปโดนให้เอาหน้ารับมันอะ
โอ้ย
โอเคกูเอาหน้ารับโอเค
เอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
หลังหลัง
อ้าสลักอ้าสลัก
โอ้ ย
อยู่
Only 60 seconds left.
โอเค
คุณดำเพื่อนเข้าไป
นะ
โอ้ยอย่า
อุ้ย ลูน่าลูน่านะโอเคลูน่าฮิวตายแล้ว
เออ
อุ้ย ตอนสตาร์ลอด
ข้างบนข้างหลังข้างหลังไปหาโอเคเยี่ยม
สวย
เรียบร้อย
แข็งแข็งแข็งตรงนั้นอะ
พี่อะไร ผมพี่ตายแล้วตายแล้วใจเย็น เฮ้ย
ไม่ตายทีอะ
ทีเดียวเออเลย
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยโดนสโลว์ โอ้ย
โอ้โหกูทำ damage ไปแต่แม่งฮิวกลับมาหมดเลย
เออ สวยก็
โอ้ยเชี่ยช่วยกูหน่อยเออ โอ้ โอ้ย
โอ้
โอ้ยตรงกูนี่หว่า ไม่แอบมา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วคนนี้เชื่อตาย LOKI
เฮ้ยแมกนิโต้หนึ่งโอ้โหไม่ตาย
ด้าข้างหลัง
เกือบแล้ว
ตาย
สวย
ชนะ
ไป จะเล่นกู้เหรอจะเล่นกู้เหรอฮะจะเล่นกู้เหรอ
อ่า อ่า
แม่ แม่เออแม่งจะเล่นกูใหญ่จ้า